สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel และในวันนี้เราก็จะขอพาทุกท่านมาที่เมืองหลวงเก่า นั่นก็คือพระนครศรีอยุธยาค่ะ แรกเริ่มเดิมทีอยุธยา โด่งดังในเรื่องของวัดโบราณสถาน และกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ในปัจจุบันไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวเปลี่ยนไป จึงเป็นที่มาของร้านอาหารแนวคาเฟ่ที่ผุดขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว แต่ในจำนวนร้านคาเฟ่ที่มีอยู่มากมายนั้น มีอยู่ที่หนึ่งที่โดดเด่น และแตกต่างจากร้านคาเฟ่ทั่วๆไป และที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือ ร้านรักษ์นาคาเฟ่อยุธยานั่นเองค่ะ รักษ์นาคาเฟ่อยุธยาเป็นร้านคาเฟ่ที่มีบรรยากาศธรรมชาติ มีพื้นที่โล่งกว้าง เพราะตั้งอยู่กลางทุ่งนานั่นเองค่ะ ตัวร้านจะสร้างขึ้นมาจากไม้ไผ่จำนวนมาก เรียงร้อยต่อกัน มุงหลังคาด้วยหญ้าคา ให้อารมณ์บ้านที่แสนอบอุ่นกลางทุ่งนา อยู่สบายมีลมพัดตลอดวันเลยล่ะค่ะ เนื่องจากตัวร้านที่ตกแต่งแบบไม้ไผ่ มีหญ้าคาเป็นหลังคา จึงถูกออกแบบให้เต็มไปด้วยจุดเช็คอินมากมาย ทั้งกระท่อมปลายนา ชิงช้าไม้ไผ่ ทางเดินที่เป็นดิน ฉากหลังที่ได้รับการกดชัตเตอร์คือ ทุ่งนาเขียวขจีตัดกับขอบท้องฟ้า มีเมฆลอยบางๆ รับรองว่าสวยเก๋มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ และหากใครที่เป็นสายถ่ายรูปที่นี่ก็ยังมีจุดให้ได้เช็คอิน และได้กดชัตเตอร์กันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านรักษ์นาคาเฟ่อยุธยาจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา เดินทางมาง่ายเพราะร้านอยู่ติดถนนใหญ่ ใกล้กับแยกวรเชษฐ์ ขับรถมาเองจะสะดวกกว่า หากใครอยากมีวันหยุดพักผ่อนสบายๆกับครอบครัว อยากมาสัมผัสกับธรรมชาติ ก็ไม่ควรพลาดที่นี่ รักษ์นาคาเฟ่ และในวันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปพักชิมอาหารและเครื่องดื่มก่อนนะคะ ขอทิ้งท้ายไปกับภาพบรรยากาศภายในร้านรักษ์นาคาเฟ่ ก่อนจากกันในวันนี้ช่อง Thip Thip Channel ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ